เราจะทบทวนเนื้อหาเดิมกันก่อน ข้อนี้เราดูไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถูกไหมคะ
ค่ะ
ช่องแรกกระต่ายเดินไปทางขวา ทางขวาช่องแรกอยู่ช่องที่เท่าไหร่คะ
E 2ค่ะ
E 2อ่ะดูดิ ใช่เปล่า
E 2ครับ E 2
E 2อ่ะต่อไปไปที่อะไรต่อ
E 3ค่ะ
ถ้าจะเดินตามช่องที่3เลข3อ่ะเราต้องอยู่เดินไปอยู่ที่ช่องอะไรคะ
B
E 3ค่ะ
D 3ใช่ไหม
แน่นอน
ตอนนี้เดินขึ้นอยู่ต่อไปต้องเป็นลำดับขั้นที่เท่าไหร่
C 3ค่ะ
C 3เอ้ยเก่งอ่ะ และไปไหนต่อ ต่อไปเลข5ไปไหนต่อ
B 3
B 3หรอ
B 3ครับ
อ่ะไปไหนต่อคะตอนนี้เราอยู่ขั้นที่เท่าไหร่แล้ว
C 4ค่ะ
ขวา B 4
เราไปไหนต่อ
B 4
B 4ค่ะ
B 4
B 4เก่งมากเลยอ่ะ B 4แล้วไปไหนต่อ
B 5
B 5 B 5ครับ
อ่ะตอนนี้เราอยู่เลขที่เท่าไหร่แล้วขั้นที่เท่าไหร่แล้ว
B 5ค่ะ
สรุปคำตอบต้องตอบว่า
A
A5 ตอบตรงกับมุมด้านล่างไหมเห็นมุมด้านล่างคุณครูไหมมีตัวภาษาอังกฤษตัวใหญ่ๆอยู่
ตอบถูก
ตอบถูกเปล่า
ถูกค่ะ
ตอบถูกอ่ะเรามาดูข้อต่อไปข้อที่2ถือว่าเป็นการเฉลยแบบฝึกครั้งที่แล้วเลยนะครั้งที่แล้วคุณครูให้ทำแบบฝึกไปถูกไหมอ่ะเรามาดูแบบฝึกข้อ2อ่ะนักเรียนลองเดินในใจก่อนอย่าเพิ่งพูดนะเดี๋ยวครูจะถามอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดนะลองเดินก่อนแล้วเดี๋ยวครูถามแล้วเดี๋ยวเรามาลองเดินพร้อมกันอีกรอบหนึ่ง
ขึ้นขวาขวาลงลง
ไม่เอาพูดในใจสิพูดให้เพื่อนได้ยินได้ไงล่ะตอบได้ยังเดินเสร็จยัง
รู้แล้วค่ะ
ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ
อ่ะโอเคนักเรียนคุณครูพร้อมแล้วสรุปว่าเบต้าเดินไปอยู่ที่ช่องไหนคะ
D 4ค่ะ
B4 เหรอหรือ C4
D 4
D4 โอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองเดินก่อนตอนนี้เบต้าอยู่ที่ช่องอะไรคะ
C 1
C1 อ่ะแล้วถ้าต่อไปเดินขวาเบต้าจะย้ายไปอยู่ที่ช่องอะไรแทน
D 2ค่ะ
C2 อ่ะโอเคไปอยู่ที่ C2 พอ C2 เสร็จแล้วไปอยู่ที่ไหนต่อคะ
B 2ค่ะ
B 2 B C 2 C 2
ตอนนี้มันเดินขวาแล้วก็เดินขึ้นถูกไหม
B 2
ก็ต้องไปอยู่ที่ B2 พอเดินขึ้นเสร็จแล้วเขาเดินไปทางไหนต่อคะ
B3
เดินขวาก็จะย้ายไปอยู่ช่องที่ช่องอะไร
B3
B3 โอเคเก่งมากพอ B3 เสร็จแล้วเดินขวาอีกครั้งหนึ่งย้ายไปอยู่ B
B4 ค่ะ
พอ B4 เสร็จแล้วเขาเดินลงหนึ่งครั้งจะไปอยู่ตรงไหนคะ
C4 ค่ะ
C4 โอเค อ่ะช่องสุดท้ายเขาจะไปอยู่ที่ตำแหน่งไหน
D สี่ D สี่ D
D4 ค่ะ
สี่
D4 อ่ะเราดูเฉลยกัน ถูกไหม
D สี่ถูกครับถูก
ถูก โอเคเก่งมากเลยอ่ะต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 กัน ข้อที่ 3 เนี่ย นักเรียนอ่านโจทย์หรือเปล่า ครั้งที่แล้วข้อ 3 ตอนนั้นคุณครูบอกนักเรียนว่าคุณครูแค่จะให้ดูถูกไหมคะว่าเดินไปอยู่ช่องสุดท้ายอ่ะช่องอะไร แต่พอดีโจทย์ข้อที่ 3 คุณครูให้นับว่าเดินผ่านไก่ไปกี่ตัว ถูกไหมก็จะมีบางคนที่ตอบมาเป็นตัวไก่ บางคนก็จะตอบมาเป็นช่องสุดท้าย อันนั้นคุณครูก็จะอนุโลมให้นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาลองนับไก่กัน ตอนนี้เบต้าอยู่ช่องอะไรเอ่ย ดีอะไรลูก
D หนึ่ง
D2 ค่ะ
เอ้ยนับดีๆ
D1
D1 หรือ D2 ตอนถามคุณครูถามว่า
D1
ตอนนี้เบต้าอยู่ช่องที่เท่าไหร่
D สอง
D1 ค่ะ
D1 หนูต้องฟังคำถามให้ดีก่อนว่าคุณครูถามว่าอะไร
D หนึ่ง D สี่
อ่ะต่อไปเบต้าเดินขวาหนึ่งครั้งเบต้าจะย้ายไปอยู่ตำแหน่งที่ช่องอะไรคะ
D2 ค่ะ
สอง
D2
D2 โอเค ต่อมาเบต้าเดินลง เบต้าจะไปอยู่ที่ตำแหน่งช่องอะไรคะ
E2 ค่ะ
D สอง
E2
D สอง
E2 เสร็จแล้วเดินขวาอีกหนึ่งครั้งเบต้าจะย้ายไปอยู่ที่ช่อง
E3 ค่ะ
D สอง
E3 ตอนนี้เราเดินผ่านไก่ไปแล้วหนึ่งตัวถูกไหมคะ เรายังเหลือ
ค่ะ
ขั้นที่ 4 ถึงขั้นที่ 7 เรายังไม่ได้เดิน อ่ะเรามาเดินกันต่อ เดินขวาอีกหนึ่งครั้ง ตอนนี้เบต้าจะไปอยู่ที่ช่องอะไรคะ
E4 ค่ะ
E4
E สี่
ตอนนี้เบต้าผ่านไก่แล้วอีกกี่ตัว
2ตัวค่ะ
2 ตัว ต่อไป
ตัว
ขั้นที่ 5 อยู่ในช่อง
D สี่
D4 ค่ะ
D4 เดินไปเดินขึ้นอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นไปอยู่ช่อง
C สี่
C4 ค่ะ
C4 ต่อไปเดินไปครั้งสุดท้ายและเดินขวา สรุปว่าเบต้าเดินผ่านไก่ไปทั้งหมดกี่
E ห้า
C5
ตัวคะ
สาม
3
กี่ตัวติ๊กตอก
3 ค่ะ
3 ตัว ตรงกับคำตอบของคุณครูไหม
ตรงครับ
ตรงค่ะ
หรือถ้าครั้งที่แล้วนักเรียนตอบว่าช่องสุดท้ายที่เบต้ายืนอยู่คือ C5 คุณครูก็ให้คะแนนเหมือนกัน ถ้าใครตอบถูกครบ 3 ข้อคุณครูก็ให้ 10 เต็มเลย เพราะฉะนั้นอาทิตย์ที่แล้วจะได้ 10 เต็มค่อนข้างเยอะเดี๋ยววันนี้เรามาดูเนื้อหาที่เราจะเรียนกัน จะเป็นตารางอย่างนี้เหมือนกัน แต่มีการเพิ่มป้ายขึ้นมาอีกหนึ่งป้าย อีกหนึ่งเงื่อนไข
โอ้โห
พร้อมดูยัง
พร้อมแล้วครับ
โอเค ไหนลองบอกคุณครูซิมันมีป้ายอะไรเพิ่มขึ้นมาเงื่อนไขอะไรที่เพิ่มขึ้นมาไม่เหมือนเดิม
เก็บไข่
ไข่
เก็บไข่ค่ะ
เก็บไข่
เก็บไข่โอเคสังเกตดีมากเดี๋ยวเรามาดูว่าเก็บไข่เราต้องทำยังไงตอนนี้เบต้าอยู่ช่องอะไรดูหาเบต้าให้เจอก่อน
ไข่ค่ะ
A1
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 เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้เบต้าเดินลงมาที่ช่อง
A1 ค่ะ
B เท่าไหร่
ได้สี่
B1 ค่ะ
B1
B1
เสร็จแล้วให้เบต้าเดินขวาจะกลายมาอยู่
ได้หนึ่งไข่
B2 ค่ะ
B2 เดินมาอีกเรื่อยๆให้เดินลงหรือเดินทางขวาคะ
ลงค่ะ
เดินลง
กลายเป็น C2
C2 โอ้ยเก่งมากต่อไปเดินขวาครั้งหนึ่งนักเรียนลองดูก่อนเดินขวาเนี่ยเราเจอไข่กี่ฟอง
C2 ค่ะ C3 2ค่ะ
สอง
2ฟอง
สองฟอง ก็รวมกันกลายเป็นสาม
เรามาดูก่อนว่าตอนนี้นะคะเรามีการให้เดินขวาพอเดินขวาเสร็จแล้วเขามีคำสั่งว่าเก็บไข่นั่นแปลว่าเราจะเก็บไข่ได้ทั้งหมดกี่ฟอง
สองฟองสองฟอง
2 ฟองแต่ถ้าสมมุติว่าเดินผ่านเฉยๆแต่ไม่มีคำสั่งเก็บไข่แสดงว่านักเรียนเก็บไข่ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
สมมุติว่าคุณครูเดินผ่านไปเลย เดินผ่านไข่ไก่2ฟองนี้แล้วมาอยู่ที่ช่อง D4 แล้วคุณครูมีคำสั่งว่าเก็บไข่แสดงว่าการเดินครั้งนี้เบต้าเก็บไข่ได้กี่ฟอง
สองฟอง
ศูนย์ฟอง
ไม่ใช่
สองฟองศูนย์
หนึ่งค่ะ
ฟังคำถามใหม่
หนึ่ง
สามฟองเก็บไข่ได้สาม
นักเรียนเอางี้นะ อันนี้เอาใหม่สมมุติว่าคุณครูเดินจบมาช่องสุดท้ายช่องนี้ มองเห็นหน้าจอปะเห็นสี่เหลี่ยมสีแดงไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
สมมุติว่าคุณครูเดินผ่านมาไกลมากเลยคุณครูเพิ่มป้ายคุณครูยังไม่เก็บไข่เดินขวา เห็นคำสั่งด้านล่างไหมลูก
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
เห็นคำสั่งเดินไปเรื่อยๆคำตอบอันนี้ก็ไม่ใช่แล้ว สมมติคุณครูเดินมาเรื่อยๆตอนนี้เราเดินขวาคุณครูไม่เก็บไข่แล้วคุณครูไม่เก็บไข่แล้วนะคุณครูเปลี่ยนใหม่ไม่อยากเก็บไข่คุณครูให้มันเดินต่อไปเรื่อยๆเดินผ่านตรงนี้มา เดินขวา แล้วคุณครูก็เดินขวาอีกแล้วสมมุตินะคุณครูมาสั่งเก็บไข่ตรงนี้ตอนนี้คุณครูเก็บไข่ได้กี่ฟองคะ
สองค่ะ
ศูนย์ฟอง ศูนย์
ไม่ใช่
ฟองศูนย์ค่ะเพราะว่ามัน
ฟองครับ
ไม่ใช
เป็น
ไม่ได้ค่ะ
่
ไก่ไม่ใช่ไข่
นักเรียนอย่าเพิ่งสนใจคำสั่งด้านล่างนะอันนี้คุณครูเป็นคำสั่งใหม่นะ
ไข่
ครูผมรู้
อะไร
ครูเก็บไก่ไปครูไม่ได้เก็บไข่ไป
เออฉลาดมากอ่ะตอนนี้เราไม่ต้องไปสนใจป้ายข้างล่างนะอันนี้คุณครูสมมุติสถานการณ์ใหม่ ไม่เหมือนในนี้คุณครูเดินลงเดินขวาเดินลงเดินขวาถ้าเกิดตามที่เราตกลงกันเนี่ยเราก็จะเก็บไข่เลยแต่ทีนี้ครูอยากเปลี่ยนโจทย์ครูไม่เอาโจทย์นี้แล้ว คุณครูให้มันเดินขวาแล้วก็เดินขวามาเจอช่อง C5 C5 เป็นไก่หรือเป็นไข่
เป็นไก่อะ
ไก่ค่ะ
ไก่ ค่ะไม่ใช่ไข่เพราะว่าไข่
เนี่ ย C5 เนี่ยใครอยู่ในช่อง
ฟองไข่ไก่
C5 หนูดูสิ
ไก่
ไก่ สมมุติว่าคุณครูเอาเดินขวามาอยู่ตรงนี้นักเรียนคุณครูเอามาใส่ข้างๆนะนักเรียนจะได้มองเห็นอะอยู่ในช่องนี้แล้วคุณครูสั่งว่าเดินขวาพอเดินขวาไปแล้วให้เก็บไข่ด้วย
ไก่
คุณครูถามนักเรียนว่าตอนนี้คุณครูเก็บไข่ได้กี่ฟอง
ศูนย์
หนึ่ง
ค่ะเก็บไก่ได้หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องไป
ศูนย์ค่ะ
เก็บไก่ได้ศูนย์
สนใจจำนวนฟองไม่ต้องสนใจด้านล่าง
ศูนย์ค่ะหนึ่งครับ
ศูนย์ฟอง จะเก็บไก่ได้ หนึ่งตัว
สรุปว่า ได้กี่ฟองคะ
ศูนย์
ศูนย์
ฟองค่ะศูนย์ฟอง
เราต้องเก็บได้0ฟองเพราะอะไรตอนที่เราเดินผ่านเนี่ยนักเรียนตอนที่คุณครูเดินผ่านช่อง C3 เนี่ยช่อง C3 มีไข่อยู่
ผมบอกแล้วว่าครู
คุณครูสั่งให้เก็บไข่ไหม
สองฟอง ไม่ได้
ไม่ได้สั่ง
ไม่เลย
เหมือนเวลาเราไปเดินตลาดอ่ะหนูเดินผ่านร้านขายไข่ไก่เฉยๆอ่ะแม่ไม่ได้สั่งให้ซื้อหนูจะได้ไข่ไก่มาไหม
ไม่
ไม่นี่คุณครูสมมุติว่าเราไปตลาดแล้วกันคุณครูบอกว่าอ่ะเดินผ่านเฉยๆเดินเนี่ยเราเดินผ่านร้านขายไข่ไก่ไปครูไม่ได้สั่งให้หนูซื้ออ่ะหนูได้ไข่ไก่ไหมตอนนี้
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะเดินไปเรื่อยๆคุณครูพาเดินเยี่ยมชมตลาดไปเรื่อยๆ ไปเจอร้านขายไก่ และร้านขายไก่มันจะมีไข่ให้หนูไหมสมมุติร้านนี้ไม่ขายไข่เลยมีแต่ขายไก่จะได้ไข่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณครูสั่งให้เดินกว่าแล้วเก็บไข่คุณครูจะได้ไข่ไก่ไหมตอนนี้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่
อันนี้เข้าใจยังถ้าเดินผ่านเฉยๆถ้าเดินไปเรื่อยๆแต่ถ้าไม่มีคำสั่งว่าเก็บไข่ก็แปลว่ายังไม่เก็บถ้าสมมุติว่าเราเดินแล้วมันสั่งให้เก็บไข่ในช่องที่มันไม่มีไข่
เข้าใจแล้ว
เราก็ไม่ต้องนับเราก็แปลว่าได้แค่0ฟองพอ แต่ถ้าตามโจทย์เนี่ยเราต้องได้กี่ฟอง ตามโจทย์เนี่ยตามข้างล่างเนี่ยมี5ขั้นเนี่ยได้กี่ฟอง
อะไรนะ
เนี่ยช่องเนี้ยคุณครูเดินขวามาจนถึง
สองฟอง
C3 แล้วคุณครูก็สั่งให้เก็บไข่ในป้ายเดียวกันแสดงว่าคุณครูเก็บไข่ได้กี่ฟอง
สองฟองค่ะ
สองฟอง
2 ฟองโอเคทำได้ไหมวันนี้มีแค่นี้เองเดี๋ยวอาทิตย์หน้าคุณครูจะมีโจทย์ให้และให้นักเรียนเอาป้ายไปวางด้วยตัวเองโอเคไหม
อ้าว
อันนี้ยังฝึกเก็บไข่อยู่เดี๋ยวเรามาดูงานวันนี้กันเดี๋ยวคุณครูเปิดงานให้ดูก่อนนะกิจกรรมที่แล้วเมื่อคราวที่แล้วเป็นกิจกรรมที่3ถึง1ถึง3อันนี้จะเป็น4 5แล้วก็6อันนี้นักเรียนเวลาที่จะดูว่าควรจะตอบว่าอะไรนักเรียนอ่านด้านข้างเห็นไหมคะเมื่อเบต้าเดินตามบัตรคำสั่งด้านล่างเนี่ยเดินขึ้นเดินลงเดินขวาอันนี้คือบัตรคำสั่งเขาถามว่าเบต้าจะเก็บไข่ได้ทั้งหมดกี่ฟองโจทย์ที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็คือกิจกรรมที่4ส่วนกิจกรรมที่5กับ6นักเรียนทำเอง
สี่ห้า สามข้อเหรอคะ ค่ะ
อันนี้จะมีขั้นตอนเยอะขึ้นแล้วถ้าเดินผ่านแล้วไม่ได้สั่งให้เก็บเก็บไหม เดินผ่านไปเฉยๆเลยนะถ้าไม่มีคำสั่งให้เก็บกิจกรรมที่6เหมือนกันวันนี้เราจะแค่ตอบคำถามว่าเก็บไข่ได้ทั้งหมดกี่ฟอง โอเคไหมคะ นักเรียนด้านล่างมีชื่อด้วยตรงนี้ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่เขียนให้ครบถ้วน เวลาส่งทบทวนอีกครั้งหนึ่ง กดปุ่มดูอยู่เปล่า
ดูอยู่ครับ
อ่ะ
ค่ะ
กดปุ่ม finish ตรงนี้นักเรียนก็กดแล้วกดตรงปุ่มสีฟ้าพอกดเสร็จแล้วด้านบนให้เขียนอะไร
ชื่อค่ะ
เห็นเขียนชื่อกับนามสกุลกรุ๊ปกับเลเวลตรงนี้ให้เขียนว่าอยู่ป .4 ทับ อะไรก็ใส่ไป 4/1 ทับ2ทับ3เสร็จแล้วถ้าพิมพ์เสร็จแต่ไม่กดปุ่มนี้งานจะส่งมาถึงคุณครูไหม
สองค่ะ ไม่
ไม่ต้องกดปุ่มเนี่ย send แปลว่าส่งหนูต้องกดปุ่มนี้ทุกครั้งแล้วงานก็จะส่งมาถึงคุณครู
สอง
โอเคเปล่า
ค่ะ
โอเค
โอเค
วันนี้เอ๊ะหรืออ๋อ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคเก่งมาก อ่ะนักเรียนหนูกดออกเลยครับ